สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนอนผีเสื้อ ได้เกิดขึ้นมาแล้ว กลายเป็นหนอนผีเสื้อแล้วนะคะ ห้าตัว จากทั้งหมดที่มีอยู่สิบตัว แต่ว่าเขาตายไปตัวหนึ่ง แล้วที่เหลือไม่แน่ใจว่าตายหรือว่า รอการเป็นผีเสื้อ แล้วก็ได้มี ลูกหนอนผีเสื้อตัวใหม่เกิดขึ้นมาหนึ่งตัว น่าจะเกิดจากการที่เขาฟักไข่กัน แล้วเป็นสีส้มค่ะ น่ารักมากเลย แต่มีตัวเดียว ตอนนี้ จะปล่อยเขา สู่ธรรมชาตินะคะ ดูว่าเขาจะเป็นอย่างไร จะต้องค่อยๆแกะ เพื่อเปิดให้เขาบินออกไปนะคะ ดูว่า ตอนนี้อากาศดีฝนไม่ตกแล้ว อันนี้บ้านเราค่ะ น้ำ ฝนตกหญ้าสนามหญ้าจะสูงหน่อย อันนี้ก็จะเป็นบริเวณบ้านนะคะ สระก็จะมีต้นไม้ อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำค่ะ สระว่ายน้ำ ก็มีต้นไม้ คิดว่า เขาคงจะ บินไปได้อย่างปลอดภัยสู่ธรรมชาติ แต่หนอนตัวใหม่เกิดขึ้นมาตัวเดียว ใบไม้อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวต้องเอาขึ้นมาให้เขากิน นะคะ ต้องเปิดกล่อง เพราะว่า คุมไว้ด้วย ข่ายพลาสติก เดี๋ยวดูเวลาเขาบินกันนะคะ เปิดให้เขาออก ถือให้หมาม่าด้วย ถือตรงนี้ สวยมากเลยค่ะ ดูว่าเขาจะบินออกไปเมื่อไหร่ พร้อมบินตอนไหน ไปเลยนะ ไม่รู้จะกล้าบินกันหรือเปล่า บินไหมลูก อืม เออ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  อ้าว ไปแล้วหนึ่งตัว เย้ ต้องช่วยเขาค่ะ อ่ะ โอเค ไปอีกหนึ่งตัวแล้ว ไปเกาะที่ต้นไม้แล้ว อ่า อีกหนึ่งตัวนะ ฮัลโหล <laughs> อ่ะ ยังบินไม่แข็ง โอเค ไปแล้วนู่น ไปเกาะที่ต้นไม้ใหญ่ เกาะได้ยัง <laughs> เอา เอา เกาะได้ยัง อ่า ไปเกาะแล้วต้นลีลาวดี อันนี้ก็เหลืออีกสองตัว อืม อันนี้เหมือนกับว่าพอเราไปโดนตัวเขา เขาจะมีอื้อออกมาออกเป็นสีส้ม อันนี้ก็จะเหลืออีกสองตัวค่ะ เจ้าของบ้านนั่ง <laughs> นั่งดู อ่า ไปอีกหนึ่งตัวนะ อ่า อ่า ไปตรงไหนลูก อ่า ไปแล้ว เอาไปไหนแล้ว <laughs> เหลืออีกหนึ่งตัว ไปนะลูก โอเค อ้าว อันนี้ติดมืออันนี้เลย อ่ะ ไปนี่ไหมลูก นี่ อยู่ที่ต้นนี้ โอเคป่ะ อุ๊ย เอาไปไว้สูงๆเลยดีกว่า กลัวแมว อันนี้ก็จะร้อนไหมลูก อ่า ไม่ยอมออกจากมืออะ <laughs> ทำไมล่ะลูก ไปเลย นะ ไป ไปสู่ธรรมชาติดูแลตัวเองดีๆนะคะ เอา ไม่ไปจริงๆ ทำไงเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวอยู่ต้นนี้ไหม เออ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวสุดท้ายของผีเสื้อ ในวันนี้ โชคดีนะคะ ดีใจด้วย สวัสดีค่ะ ลมแรงค่ะ